สวัสดีค่ะมะเหมี่ยว Uniiโซนเหนือค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะ คันที่1เนี่ยค่ะ อันนี้คันที่2ไปหามาจากเพชรบูรณ์นู่นเลย อันที่3มาจากเชียงรายค่ะเหมี่ยวชั่งข้าวให้ดูทุกๆครั้งนะคะ ว่ากิโลเหมี่ยวตรงเนาะเพราะซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานค่ะ อันนี้เราก็เอาแม็กลงเพื่อที่คัดก่อนแล้วก็ชั่งนะคะว่าอันไหนสะอาดอันไหนไม่สะอาดเนาะก็ทำให้มันเป็นระเบียบค่ะ ทั้งนี้ตอนนี้มีโปร 88 บาท ต้องส่ง 2 ตันขึ้นไปค่ะ 87 บาท ส่ง 1 ตันขึ้นไปและ 86 บาท ส่งเกิน 350 กิโลขึ้นไป นอกนั้นกิโลละ 80 บาทนะคะทำแม็กให้สะอาดแล้วมาส่งกันได้ที่ฮับอุตรดิตถ์นะ หรือว่าใครใกล้ที่ไหนส่งที่นั่นโหลดแอปพลิเคชัน Uni นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เป็นล้อที่ทำไม่สะอาดนะคะ วันหลังให้ลูกค้าทำให้สะอาดเนาะ จะได้ไม่ต้องโดนหักเงินนะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้การตอบรับอย่างดีขอบคุณค่ะ